มาเปลี่ยนช่วงเวลานอนหลับให้เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขกัน วันนี้เราจะพามาช็อปที่แหล่งรวมเครื่องนอนคุณภาพเกรดพรีเมียมแถมมีให้เลือกเยอะมาก เราอยู่กันที่โรบินสันแผนกโฮมเซ็นทรัลพระราม 9 ตอนนี้เขามีแคมเปญ Bedding and Mattress ลดราคาถูกสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนเขาก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะนอนมากอะแล้วนี่เลยที่กำลังอยากได้ ชุดเครื่องนอนแซนตาสรุ่นเท็กซิมาสัมผัสนุ่มเย็นสบายแบบ cool fresh ด้วยเทคโนโลยี Cool Menthol Boost จากประเทศเยอรมนีเขานุ่มนอนสบายขนาดเนี้ยก็ต้องรับน้องกลับไปด้วยแล้วล่ะ แล้วนี่เลยผ้าขนหนูจากแบรนด์ฮาเวนรุ่นเนี้ยนุ่มเหมือนปุยเมฆเป็น
เขา
nano fiber รุ่น Candy มีให้เลือก2ขนาดนะมีหลายสีด้วย
มี
ราคาก็ดีขนาดเนี้ยไม่มีไม่ได้แล้ว นอกจากเนี้ยเขายังมีเครื่องหอมที่จะเปลี่ยนบรรยากาศในบ้านของเราให้ติด glam ขึ้นด้วย แล้วตอนเนี้ยเขามีโปรลดสูงสุดถึง 70%แถมมีคูปองส่วนลดแทนเงินสด และเครดิตเงินคืนสูงสุด 6,000 บาทยังแบ่งจ่าย
แล้ว
0%นานสูงสุดได้ 10 เดือนอีกด้วยดูของที่เราช็อปกลับกันมาดีกว่า
มาดู
ชุดเครื่องนอนแซนตารุ่นเท็กซิมาเขาทำมาแบบ
เขา
500 เส้นได้เย็นสบายหมดปัญหาเรื่องภูมิแพ้
เย็น แล้ว
ยิ่งผ้านวมนะคือนุ่มเย็นสบายมากไม่หนาหรือไม่บางจนเกินไปเย็นสบายจนไม่อยากตื่นเลยเขายังมีไมโครแบนช่วยยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียได้ถึง
แบบ นอน แล้ว
99.99% ยาวนาน
ยาว
24 ชั่วโมงรับรองความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลระดับโลกแค่เนี้ยก็เปลี่ยนห้องนอนของเราให้ดูหรูติด
รับ แค่
glam ขึ้นมาเลยแล้วอันเนี้ยเราไม่อยากให้พลาดเลยนะ
แล้ว
หมอนหนุนบอดี้แบนสตีเวนมาพร้อมปลอกหมอนแบบนี้เลยหมอนเขานุ่มเด้ง
ได้ หมอน
จะเอาไว้หนุนเวลานอนหรือไว้กอดนุ่มๆหมอนที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
เป็น
ถูกใจป๊าป๊าสุดๆแล้วเราเสียใจเรื่องผ้าขนหนูมากเลยอะน่าซื้อมาแค่2เซตเลยบ้านชอบกันทุกคนเนื้อผ้าเขานุ่มแบบไม่กระด้างซึมซับน้ำได้ดีมาก
แล้ว ไม่ ที่ เนื้อ ซึม
แถมยังไม่เป็นขุยอีกด้วย แล้วที่เราชอบมากเลยนะเขามีที่เกี่ยวแบบนี้ให้ด้วยสะดวกมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปซื้อใหม่เพราะเขายังมีโปรอยู่รีบไปช็อปกันได้อีกรอบแต่ว่าต้องรีบกันหน่อยนะ โปรดีๆแบบเนี้ยเขามีตั้งแต่วันนี้จนถึง 22 มิถุนายนนี้เท่านั้น ไปช็อปกันได้ที่โรบินสันทุกสาขาเลยจ้า